สวัสดีครับ อยู่ผม NANDORN ขณะนี้ เวลา 5:50 ครับท่านผู้ชม ก็ ถามว่าวันนี้ผมตื่นมาทำไม ผมตื่นมาทำไมเวลา 5 ทุ่ม ผมตื่นมาเพราะว่า เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน ยู โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ตรงจาน มันคืออะไร เนี่ย มันคืออะไร ท่านผู้ชมคิดว่ามันคืออะไร แหมทุกคนก็น่าจะรู้ มันคือส้มครับ ใช่ มันคือส้ม และวันนี้ ผมจะมา กินส้มข้ามปีครับท่านผู้ชม กินส้มข้ามปี นี่วันนี้ วันพฤหัสที่ 31 ธันวาคมใช่ 31 ธันวาคมครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ แกะส้มเตรียมไว้แล้วกัน นะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวยัดเข้าปากเลย ส้มเนี่ย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอ แกะส้มก่อนแล้วกันนะครับ แกะเปลือก ใช่ นี่เปลือกส้ม โอเค แกะเปลือกส้มกันแล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลา 5:59 นาทีนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคใกล้เที่ยงคืนแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ รอให้มันเที่ยงคืนก่อนนะครับ ผมถึงจะกินเจ้าส้มนี่ นี่ที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย รอเที่ยงคืน เที่ยงคืนเที่ยงคืน เที่ยงคืน ใกล้เที่ยงคืนแล้วท่านผู้ชม ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวจะได้กินส้มนี้แล้ว เฮ้ยโอ้ยจอคอมดับ จอคอมดับเดี๋ยวอย่าเพิ่งดับอย่าเพิ่งดับ รอเที่ยงคืนอยู่โอ้โห โอ้คนจุดพลุสนั่นเลยครับท่านผู้ชม เที่ยงคืนแล้ว กินส้มครับ สุดยอดครับ ส้มอร่อยมากเลยครับ โอ้โห โอ้น้องผมถึงกับเปิดหน้าต่างเลยครับ น้องผมถึงกับเปิดหน้าต่างเลยครับ เขาจุดพลุกันข้างนอก โอ้ my god อุ้ย เที่ยงคืนนี้ ส้มอร่อยมาก ส้มอร่อยมากเลย แล้วก็ส้มหมดแล้ว ก็สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม ก็นั่นแหละ สวัสดีปีใหม่ <laughs> ก็ไปแล้วครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับนะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับนะ ก็ สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม